สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับผมนะครับเราจะมาสอนทำข้างหลังนี้ให้ นะครับให้เป็นรูปแบบนี้นะครับของผมใช้รูปโซนะครับ นี่ครับถ้าโหลด Google Chrome มาครั้งแรกนะครับก็ไปดูตรงที่แอปพลิเคชันแอป โอ้อ่านยากอ่ะ ให้วิลเลียมมาอ่านดีกว่า คุณโซนิกเกมเมอร์นะครับแล้วก็อยู่กับคุณโซนิกเกมเมอร์ด้วยนะครับเข้าไปตรงนี้ครับ Chrome Web Store นะครับก็เน็ตผมกากไปหน่อยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับไวดีครับ โอเคนะครับเขาจะบอกว่าแอปนี้ยังไม่สามารถใช้ได้ กูเก็บมือไปแล้วไม่งั้นก็ เฮ้ย what the fuck ใช้ได้โอเคครับ โอเคครับแล้วกดคำนี้ในเฮป คำนี้เลยนะครับ คำชื่อว่าทีมนี่นะครับเราเลื่อนลงมาจาก
ครับ
Chrome Web Store นะครับค้นหาในร้านนะครับแอปของคุณหน้าแรกนะครับเป็นที่นิยม ลงมาอันสุดท้ายครับคุณจะเห็นคำว่าทีมนะครับคุณกดเข้าไปเลยครับ
นี่เล่นได้พนักงานใหม่คนละ
คุณเล่นเกมอะไรอยู่ครับคุณ
ก็เลเวล15
เล่นเกมอะไรอยู่ครับคุณซูนิกครับโอเคนะครับเราก็จะ
มาดูนี่มาดูนี่
มีให้คุณหลากหลายนะครับ โอเคนะครับก็ ถ้าคุณอยากจะได้คุณก็กดเลือกทีมนะครับก็ตอนนั้นผมเป็นอะไรไม่รู้อะ
กดตรงไหนวะ ไม่ใช่ พนักงานแล้วมันจะเขียนคำว่าสมัครตรงเนี้ย กดพี่เอ็มครับอุ้ยทำไมไม่ใช่เอ็มอ่ะ ไอ้ว่า
เฮ้ยเลี่ยม มีมิกุเลี้ยว
ครับ
มีมิกุแล้วมีมิกุแล้วคม Google เดี๋ยวส่งเว็บให้ เนี่ยมีมิกุแล้วมีมิกุแล้ว Google Chrome อ่ะมีมิกุแล้ว ส่งไปเด้ เนี่ยมีมิกุแล้วลงไปดีในเฮียบ นี่ก็เป็นสกายของผมนะครับสกายบอกว่าดูกางเกงหลุดๆไม่งั้นก็
ครับ
minecraft.gulok minecraft.gulok.com ในเฮียบโอเคนะครับคุณก็จะเห็นคนที่ แบบ เอาเน็ตเป็นเหี้ยอะไรอีกแล้วก็ถ้าคุณคุยกับผมนะครับเสียงมันก็จะแหลกๆหน่อยนะครับ
เยี่ย
โอเคนะครับเราแค่มาอยู่ตรงนี้ต่อเลยนะเฮียบ
แยบ
<laughs> ทำไมต้องเฮียบเลยนะวะ
เงียบ
โอเคนะเฮียบ โอเคนะครับคุณก็จะเห็น
เงียบ
assassin นะเฮียบ โอ้ Transformer ไหนเฮียบ
เหี้ย
Angry Bird นะครับ
เหี้ย
อันนี้อะไร
เหี้ย
The Smurf
ตัวเหี้ย
The Smurf The Smurf Movie เหี้ยอะไรก็ช่าง blah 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 คุณก็จะเห็นเยอะแยะเยอะแยะนะครับ
เหี้ย
แล้วก็นี่เบะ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  มีเบะด้วยนะครับ
แล้วก็มาเย็ดกันเรียบ
โอ้ยคลิปก็เสียงหมดเลย โอเคครับโปรเดโอ้โห โอ้ยน่าเบะชิป โอเคครับสมมุติว่าเราจะเอารูปนี้เราก็กดเลือกทีมครับมันก็จะโหลดให้เราข้างล่างนะครับ คือว่าเน็ตผมกากเงี้ยครับบอกไปแล้วว่าเน็ตผมกากนะเฮียบ
เย็บ
นี่นะโหลดให้ข้างล่างนี้เลยนะ
เย็บ
มันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วสปินเลนลาวนี่อย่างนี้นะเฮียบ
เย็บ
ครับเสร็จแล้วครับแล้วกดตรงนี้ ครับแท็บใหม่
You spin my head right round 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 you go down you go down down.
แท็บใหม่ครับโอเคนะครับมัน ก็จะ เงียบหน่อยครับมันก็จะเป็นรูปอย่างนี้เลยนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะเฮียบ ก็ขอบคุณมากเฮียบ ขอบคุณมากที่ดูคลิปผมนะเฮียบอ๋อขอบคุณมาก